เจ็บใจแฮง โอ้ย ข่อยเจ็บใจหลายแฮง เฮ้ย
มึงเจ็บใจแฮงบ่บักเฒ่า
หมากกระดกเว้ย เอ้ย
บ่าวเหย้า ให้ข่อยถามเจ้าแหน่ คันสมัยเป็นสาว ตอนเป็นสาว ถ้าเจ้าพ้อข่อยก่อนน้องข่อย เจ้าสิคุยข่อยบ่
โอ้ย เจ้าก็เว้าไปอีกเนาะ
เอ้า สมัยแต่กี้ข่อยงามเด้
โอ้ย งาม เว้าแล้วว่างามว่าซั่น
เอ้า อีหลี
โอ้ย เว้าแล้วว่างาม เจ้าคิดผิดแล้วบ่ เจ้าว่าเว้าแล้วว่างาม สมัยแต่กี้
ก็งามอีหลีเลยเนาะ เฮ็ดข่อยว่าจังได๋ซั่นน่ะ
โอ้ย แล้วเบิ่งเฮ็ดเอ็ดเปียดอาดปาดอยู่
แน่ น้องข่อยมันต่างจากข่อยหม่องใด มันก็คือกันตั๊ว
เจ้าก็เว้าเนาะ มันก็สิคือกันตั๊ว เฮ็ดเอ็ดเปียดอาดปาดอยู่เนาะ แต่กี้ แต่แม่นข่อยเห็นมันในสภาพเดียวนี้บ่ ข่อยก็บ่เอาคือกัน
ข่อยสิบอกมัน เจ้าเว้าพื้นมัน
โอ้ย เดี๋ยวเบิ่งถ้วยก็ให้ตั้งแต่ผัวล้าง
น่ะ
เสื้อผ้าก็จะให้ข่อยซัก เออ ตากเสื้อผ้า ให้ไปตาก มันก็บ่ไปตาก มันก็ให้ข่อยตากคือเก่า ขนาดข่อยซักแล้ว มันยังให้ข่อยตากคือเก่า เฮือนนี่บ่เคยกวาด โอ้ย
เจ้าเว้าพื้นน้องข่อยได้นี่
บ่อยากเว้า บ่อยากเว้า
แต่กี้คือเอามัน ฮู้ว่ามันเป็นขี้ร้ายปานนี้
โอ้ย เจ้าก็เว้าไปอีกแล้วเนาะบาดนี้
เอาก็เว้าตั๊ว เจ้าเว้าพื้นน้องข่อยเนาะ
โอ้ย แต่แม่นข่อยกลับไปได้นั่นบ่ โอ้ย ข่อยบ่เอาเลย ข่อยบ่เอาเลย เออ ข่อยบ่เอาอีหลี
แม่นบ่ แม่น ข่อยสิไปบอกน้องข่อย ข่อยสิไปบอกน้องข่อย
แม่น
ข่อยว่าเจ้าเว้าพื้นน้องข่อยคักอยู่เด้นี่
โอ้ย ข่อยก็เว้าเลยเนาะ
มันก็สิบ่มีดีมีหยังนี่บ่ จังได๋จังว่ามันคักแท้
โอ้ย เจ้าสิว่าดีหลายเถาะ ข่อยนั่น อุ้ย อุกอังมาโดนแฮง ก็บ่เคยเว้าให้ไผฟังจักเทื่อนี่
แม่นบ่ เออ ก็มีผู้สาวสิมักอยู่บ่ซั่นน่ะ ผู้สาวมาใหม่จังซี่นะ แต่พ้อผู้สาวใหม่จังซี่นะ
คันพ้อผู้สาวใหม่นี่ข่อยก็ว่าคันแม่นเปลี่ยนได้ข่อยก็อยากเปลี่ยนอยู่นั่นล่ะ
แม่นบ่ อันเก่ามันก็ดีอยู่เด้
โอ้ย
มันเป็นจังได๋มัน
อย่าให้ข่อยเว้า อย่าให้ข่อยเว้าเรื่องนี้มันดูลำบาก ข้าวบ่นึ่ง โอ้ย ทุกอย่างข้าวบ่นึ่ง ถ้วยบ่ล้าง โอ้ย เจ็บใจ เจ้าเว้ามานี่เจ็บใจแฮง โอ้ย ข่อยเจ็บใจหลายแฮง เฮ้ย
มึงเจ็บใจแฮงบ่บักเฒ่า ฮะ มึงเจ็บใจแฮงบ่
อัน ป้าไปก่อนเด้อ ป้าบ่ฮู้เด้อ ไปก่อน แล้วแต่หมู่สูสิคุยกันเอา
มึงคือมาเว้ากูคักแท้
ข่อยว่าเจ้านี่เบิด
ข่อยว่ามึงอยากได้กูใหม่ๆนี่คืออิหยังก็ดี อิหยังบ่ให้เฮ็ด บ่จังซี่นะมาเว้าเฮือนกูว่ะ
ข่อยว่าเจ้าดีเฒ่า ข่อยบ่ได้ว่าเจ้าซั่วบ่เม็ด เจ้าก็จะเว้าบ้า อุ้ย
มันกูเอาอยู่จักบาทซะบ่ กูบ่ได้ยินบ่ได้นี่
ป้าแล้วชวนข่อยเว้าไปเรื่อยๆ เว้าฮู้เรื่องอีหยัง โอ้ย เจ้าก็ได้
นี่พุ่นไปหาล้างถ้วยพุ่นไป
โอ้ย
บักอันนี้แหม
โอ้ย แพ้ได้อีก โอ้ย